โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งน้ำหอสูงนะครับผมเซตนี้เป็นเซตขนาด 4 เมตร 3,000 ลิตรนะครับผมหลังคาจะเป็น โซล่าเซลล์นะครับผมเซตนี้จะเป็นโซล่าเซลล์สูบน้ำบาดาลนะครับ สวยงามครับผมเซตนี้เดี๋ยวให้ดู แบบงานเต็มๆนิดนึงนะครับนี่ครับ ตอนนี้งานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราเก็บรายละเอียดของงานแล้วเตรียมเก็บพ่นสีพ่น เดินระบบลูกลอย แล้วก็เดินระบบโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ สูบเข้าแท้งน้ำนะครับ ตอนนี้ให้ดูนิดนึงนะครับเซตนี้ก็องค์ประกอบก็จะค่อนข้างครบแล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ลูกค้าก็จะมีสปอตไลท์อยู่ด้วยนะครับ สปอตไลท์ของลูกค้านะครับ ติดอยู่2ดวงครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบันไดทำความสะอาดแผงนะครับ เวลาลูกค้าขึ้นไปทำความสะอาดแผง ก็บางคนกังวลว่าติดบนหลังคาแล้วจะทำความสะอาดยังไงนะครับ เราก็มีบันไดขึ้นอย่างมาตรฐานนะครับแข็งแรงเลยนะครับ สวยงาม ลูกค้าสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับ เซตนี้จะใช้แผงขนาด 3 แผงนะครับ390 วัตต์ เป็น submerse ขนาด 750 วัตต์นะครับ ตัว submerse ก็จะอยู่ในบ่อบาดาลตรงนู้นนะครับ นะครับตัวนี้ เราเดินขึ้นมา ตัวนี้ของลูกค้าจะมีมิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัดน้ำด้วยครับ เพราะว่าต้องขออนุญาตกับอบตนะครับเซตนี้ นี่ของเรานะครับ <coughs> ตัวฐานรากเสาเข็มพื้นคอนกรีตของเราก็เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ งานสวยนะครับ อันนี้พ่นสีเคลือบเหล็กกัลวาไนซ์ด้วยนะครับ นี่ครับตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดสีอีกรอบสุดท้ายให้ลูกค้านะครับ งานก็จะจบนะวันที่จะส่งมอบงาน น่าจะส่งมอบงานได้ครับ <coughs> ท่านใดสนใจก็ติดต่อลองเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ 0922648862 ครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ